สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ห้า ความลับของโกฮัง ที่แฟนๆ บางคนอาจยังไม่รู้ หนึ่ง. โกฮังเป็นอัจฉริยะ จีจี้บังคับให้โกฮังเรียนหนักตั้งแต่เด็ก ไอ คิว ของเขาสูงมากจนสามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ เคยเขียนหนังสือเชิงวิชาการเกี่ยวกับเซลล์ชีวภาพใน Dragonball Super สอง. โกฮังเกือบได้เป็นพระเอกแทนโกคู ออโทเรียมะเคยตั้งใจจะให้โกฮังเป็นพระเอกถาวรหลังจบภาคเซลล์ แต่แฟนๆ ชอบโกคูมากกว่า เลยเปลี่ยนแผนกลับมาให้โกคูเด่นเหมือนเดิม สาม. เคยถูกบาเบดีควบคุมแต่ไม่ได้ผล ตอนที่บาเบดีพยายามใช้พลังมืดควบคุมคน เหมือนที่ทำกับเบจิต้า พยายามทำกับโกฮัง แต่จิตใจโกฮังบริสุทธิ์เกินไป เลยไม่ได้ผล สี่. พลังแฝงของโกฮังแข็งแกร่งกว่าซูเปอร์ไซย่า เคยปลุกพลังอัลติเมทโกฮังหรือมิสติกโกฮัง โดยไม่มีการแปลงร่าง ในภาค Dragonball Super Super Hero เขาแปลงร่างเป็น Beast โกฮัง ซึ่งเป็นร่างที่เหนือยิ่งกว่า เอส เอส เจ Blue ห้า. มีสายเลือดไซย่าผสมมนุษย์เท่ากับศักยภาพสูงมาก ครึ่งหนึ่งคือเลือดไซย่าทำให้สู้เก่ง อีกครึ่งคือมนุษย์ทำให้มีอารมณ์และจิตใจมั่นคงทำให้พลังระเบิดเมื่อโกรธจัด ฝากติดตามกันด้วยนะครับ